โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกะสมิงปฏิทาโหติปานินันตีติ อาขอ ความเจริญในธรรม แก่ญาติโยมที่ มีเจตนาเป็นกุศล คำว่าเจตนาเป็นกุศล คือใจตั้งใจ ถวายผ้ากฐิน เพราะผ้ากฐินเนี่ยเป็นพุทธานุญาต พระบรมครู ท่านฝากพุทธศาสนาเอาไว้บรรดาหมู่สงฆ์ ที่พระประกาศว่า เป็นผ้าทิพย์อันเลื่อนลอยมาณภาอากาศ ได้ตกลงอยู่ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ สงฆ์ พิจารณาว่าภิกษุองค์ใด รู้บุพกิจหรือบุพกรกรานกฐิน ให้สำเร็จตามพุทธานุญาต อันนี้ขวายหมายความว่า อารามใดอารามหนึ่ง สงฆ์ครบ ห้ารูป ถ้าห้ารูปเนี่ยเป็นกฐินโดยสมบูรณ์ สี่รูปสามรูปสองรูปเป็นบุคคล เป็นบุคคล พุทธเจ้าฝาก หลักธรรมะไว้ในท่ามกลางสงฆ์ นี้สงฆ์ สงฆ์สมุติสงฆ์ พระอริยสงฆ์ สมุติสงฆ์ก็หมายความมาบวช ยติยตุตกรรม เอสายติ นี้บูสงฆ์เนี่ยเป็นพุทธานุญาตแล้ว สงฆ์ภายใน สงฆ์ภายในก็สงฆ์ที่บวช และก็ฝึกหัดภาวนา กระแสจิตเข้าพระอริยมรรค ดับนิวรณ์ห้าได้ และกระแสจิต องค์ห้าเกิด องค์ห้าเกิดมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา นิสภาวธรรมหล่อหลอมใจ นี่พระอริยสงฆ์สงฆ์ภายใน ทักขิณาทาน โยมที่ถวายเนี่ย เมื่อเรามีเจตนาเป็นกุศลก็เรียกว่าทำกุศลให้ถึงพร้อม ที่เราขนขวายด้วยกำลังกาย ขนขวายจัดแจง ด้วยกำลังกายนั้นเอากายสร้างบุญแล้ว แล้วก็ขนขวายแนะนำญาติพี่น้อง นี่ทางวาจาเป็นบุญ และใจที่ตั้งใจ และสำเร็จ วันนี้พอถวายแล้วก็ปลื้มใจ ดีใจ และก็สุขใจ นี่เป็นอารัมณปัตตโย อารมณ์บุญ อารมณ์บุญอยู่ในใจเนี่ย เมื่ออยู่ในใจแล้วเวลากายดับ รูปกายของเราทุกคนเนี่ยดับหมดเลย แต่พุทธเจ้ามาเห็นว่า สภาวะมโนวิญญาณตัวเนี้ย ต้องอาศัยอารมณ์บุญ ก่อนที่จะถวายศีลเนี่ยนะ รับศีลถือไตรสรณคม สร้างความบริสุทธิ์และ อำนาจทานให้บริสุทธิ์ อำนาจศีลให้บริสุทธิ์ เอาความบริสุทธิ์ให้เกิด ไอ้ความบริสุทธิ์ตัวเนี้ย ทำให้มนุษย์มีปัญญา นั้นทางจิตต้องอาศัยคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพระพุทธเจ้าก็ตัวรู้นี่ไง รู้ด้วยศรัทธา รู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยรู้ด้วยญาณ ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยเป็นตัวพุทธะ ก็เรียกว่าพุทโธโลเกอุปันโนพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดในโลก ธัมโมโลเกอุปันโนพระธรรมเกิดในโลกคือดวงจิต ดวงจิตตนเองนี่ดับอารมณ์ ดับอารมณ์อะไร อารมณ์เราเนี่ยคิดมาก ฟุ้งซ่านมาก ใจของเราเนี่ยฟุ้งซ่านมากปฏิฆะหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวง่าย โกรธง่าย นี่อารมณ์ตัวเนี้ย อารมณ์ตัวเนี้ยมันเผาใจ แต่ ธัมโมโลกิอุปันโนพระธรรมอุบัติเกิด พออารมณ์นี้ดับ กระแสจิตตนเองเนี่ย เกิด อารมณ์ปีติกสุข เอกคตา นี่อารมณ์ธรรมไหลแล้ว เนี่ยธัมโมโลเกอุปันโน สังโฆโลเกอุปันโน พระสงฆ์ เราเป็นฆราวาสนี่จะเป็นพระสงฆ์ได้ไง เจตนาที่เราวิรัตถึงไกลสรณคมเป็นสรณะที่พึ่ง กำชับ ทุติยัมปิตติยัมปิให้ถึงใจ แล้วก็วิรัตศีลห้า วิรัตศีลแปด ที่เราทำตามศีลห้าศีลแปด นั่นแหละใจที่ตั้งใจนะใจพระสงฆ์ เขาเรียกว่าใจดีถึงพระพุทธ ใจบริสุทธิ์ถึงพระธรรมใจปฏิบัติตามถึงพระสงฆ์ ถ้าใจไม่หลงก็ถึงพระนิพพาน นี่เป็นศาสตร์หนึ่ง เป็นศาสตร์ที่พระเจ้าคิดค้นว่าที่พึ่งที่แท้จริงของมนุษย์ ในหลักธรรมที่กล่าวว่าปุญญานิปรโลกะสมิง ปฏิทาโหติปานินันติบุญเท่านั้นเอง เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลก เราจะรู้ไงคนมีบุญ คนโบราณบอกว่า คนที่มีบุญเนี่ย ที่สร้างบุญเอาไว้สร้างทานบารมีบารมีเอาไว้ ไปไหนไม่อดไม่อยาก ไม่ยากแล้วก็ไม่จน พระบรมโพธิสัตว์พุทธเจ้าเนี่ยสร้างบารมี อาสีติมหาโถกพระศรีวลี บางครั้งพระบรมศาสดาก็ต้องอาศัยศรีวลี พุทธเจ้าจะเสด็จไป เยี่ยมสมณเณร เป็นน้องชายพระสารีบุตร พุทธเจ้าถามแล้ว ศรีวลีไปหรือเปล่า ไปพระเจ้าค่ะทางหนึ่งอ้อม มีหมู่บ้าน แต่ทางหนึ่งไม่อ้อมตรงไป ต้องเข้าป่า พระเจ้าถามศรีวลีแล้ว เพราะศรีวลีเนี่ย ที่ลาภมาก บำเพ็ญทานไปมาก ฉะนั้นคนที่บำเพ็ญทานมาเนี่ย ร้อนถึงเทวดาเลย ที่ร้อนถึงเทวดาคนมีบุญค่ะ คนมีบุญไปไหนเนี่ยไม่อดไม่อยากเลย ฉะนั้นมโนวิญญาณของเราเนี่ยต้องเวียนว่ายตายเกิด เพราะกายสังขาร สังขารคือกาย ที่เราใช้กายทุกวันนี่แหละ เราใช้กายทุกวันทุกวันกายก็เสื่อมไปสิ ตาก็เสื่อมหูก็เสื่อมจมูกก็เสื่อมลิ้นก็เสื่อมกายก็เสื่อมใจก็เสื่อม เมื่อสภาวะกายเป็นอย่างนี้ เราต้องเอาจิตเข้าถึงคุณรัตนตรัยให้ได้ เหมือนดับนิวรณ์ห้าได้ ถ้าเราดับนิวรณ์ห้าได้เนี่ยเข้ากระแสพระอริยมรรค โอนโคตรเลย โคตรภู พโยปรโตอภโยปรโต เป็นปุถุชนปริยะเป็นอริยโคตรไป ทำไมเป็นพระอริยโคตรคือดับ เรียนดับจิตตสังขาร สังขารคือจิตนะ กายสังขารนี่เราได้จากพ่อแม่ และกายสังขารนี่เราต้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บเห็นไหมล่ะ ตาก็เป็นโรคหูก็เป็นโรคจมูกก็เป็นโรคลิ้นก็เป็นโรคกายก็เป็นโรค มีแต่เวทนาขันธ์ มีรูปขันธ์มีเวทนาขันธ์มีแต่ปวดภาษาชาวบ้าน ความปวดตัวเนี้ย แต่พุทธเจ้านี่หาหนทางดับปวดดับทุกข์ ที่พุทธเจ้าแจ้งอริยสัจสี่คือแจ้งทุกข์ก่อนนี่ไง แจ้งทุกข์ก่อน พอจิตรวมตัวเป็นเอกคตาจิตเนี่ยจิตเห็นทุกข์เลย เห็นทุกข์เห็นปวด เมื่อมีทุกข์มีปวดจะทำไง ให้จิตรู้ แต่ไม่ให้จิตอยู่ พรากจิตไปอยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆ ถ้าพลังจิตมีพุทโธธัมโมสังโฆพอจิตรวมตัวอารมณ์ธรรมไหล อารมณ์ธรรมมีวิตกวิจารปิติสุขเอกตาไหลมาสู่จิต นั่นหนทางดับทุกข์ หนทางดับทุกข์เลย งั้นของเราทุกคนเราต้องดับ เราต้องเจ็บไข้เจ็บป่วย นี่เป็นศาสตร์หนึ่ง พุทธเป็นศาสตร์ที่พระเจ้าคิดค้นไว้ เน้นแต่ แม้แต่พุทธเจ้า ก่อนจะนิพพานต้องเข้าฌาน ดับทุกข์ อาสีติทุกองค์เลย โมคคัลลาก็เข้า สารีบุตรก็เข้า พอเข้าไปนี่ ดับเวทนา งั้นยามเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราต้องเข้าโรงพยาบาลทุกคน ถ้าเราได้ฝึกหัดเอาไว้เป็น มันเป็นวิชาเอกเลย เป็นวิชาเอกของโลก ถ้าคนไหนฝึกหัดเอาไว้เนี่ยอย่าเข้าใจพุทธศาสนา เนี่ยที่พระฝรั่งมาฝึกเนี่ย หลายองค์เลย หลายองค์พอจิตรวมตัวตั้งแต่ อารมณ์คิดมากดับเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ฉะนั้นสภาวะ ที่เจตนาที่เป็นกุศลที่ญาติโยม ตั้งใจ ถวายผ้ากฐิน มาตั้งโรงทาน แล้วมาขนขวาย สร้างบุญวันนี้ก็เรียกว่าทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาตนังเป็นคำสอนของพุทธเจ้าที่มาอุบัติเกิดในโลก ฉะนั้นที่อาตมาปรารภหลักธรรมะมาก็พอสมควรในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีคุณรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้า คุณของพระอริยสงฆ์เจ้าให้เป็นสรณะที่พึ่งของญาติโยมทุกท่านทุกคนเถิ
สาธุเอาของประเคนก่อนนะครับ
ด